只此今生就这样已足够。
ตอนที่ 66 มังกรเจียวในชาม มังกรเหลืองกลางทะเลสาบโผล่ขึ้นจากน้ำ ยืดร่างเหยียดตรง ก้มมองสามสตรีบนสะพานที่ยื่นเข้ามาในทะเลสาบ สัตว์วิเศษตัวนี้ ไร้เขามีเกล็ด ผู้ฝึกปราณทางเหนือเรียกมันว่าตี้โหล เล่าขานกันต่อมาว่าเป็นมังกรผสมปลาคน รูปร่างคล้ายงูแต่กลับมีสี่ขา หนวดมังกรสีเหลืองสองเส้นสายไหวไปมา สองตามังกรมีอารมณ์ความรู้สึกคล้ายมนุษย์ ไม่อาจดูเบาได้เด็ดขาด ร่างของมังกรเจียวขนาดใหญ่ที่โผล่พ้นน้ำ ยาวถึง6 จัง สองขาหน้ากดบนผิวน้ำ หรี่สองตา พ่นไอสีเขียวเลือนรางออกจากปาก คล้ายเย้ยหยันผู้ฝึกปราณว่าไม่ประเมินกำลังตน มังกรเจียวเป็นสัตว์วิเศษในวงมังกร เล่าขานว่าเปี่ยมอานุภาพไร้เปรียบปาน โดยเฉพาะมุกมังกรที่คาบไว้ล้ำค่าที่สุด มังกรเจียวมีอยู่เพียงในตำนานเทพเซียน พบเห็นได้ยาก แม้เป็นผู้ฝึกปราณที่ชำนาญการแสวงหาปราณมังกรก็ตาม ผู้ฝึกปราณสำนักกวนอิมต่างประหลาดอัศจรรย์ใจ นี่คือมังกรเจียวขนาดใหญ่ตัวเป็นๆทีเดียว อาวุธวิเศษของผู้ฝึกปราณ ขอเพียงเกี่ยวข้องกับมังกรเจียว ล้วนกลายเป็นของล้ำค่ามูลค่าล่มเมืองโดยไม่มีข้อยกเว้น ทว่า ไม้ท่านนิวที่อยู่บนสะพานไม่ตระหนกประหลาดใจ นางเคยเห็นมังกรดำด้วยตาตนเองที่เขาตี้เฟย มังกรเจียวเหลืองตัวนี้เทียบกับมังกรดำแล้ว พ่อมดน้อยเจอพ่อมดใหญ่ ยังเล็กกว่ามาก สองมือไม้ท่านนิวกระทำมุทาอย่างรวดเร็ว ก่อนกระโดดไปกลางน้ำ แตะแผ่วเบาเหนือระลอกคลื่นบนผิวน้ำ วนรอบมังกรเจียวเหลืองตัวนั้น แล้วเริ่มวิ่งอย่างคล่องแคล่วปราดเปรียว พลางเปล่งคาถาเก้าคำว่า หลิน ปิง โต้ เจอ เจีย เจิ้น เลี่ย เฉียน สิง ประกอบกับเก้าท่ามุทาอย่างราชสีนอกและราชสีใน 84 กระบี่ มีเพียง3เล่มที่ไม่ขยับเขยื้อน นอกนั้นต่างประกอบเป็นค่ายกระบี่ขนาดเล็ก 9 เล่มเป็นหนึ่งค่าย 9 ค่ายเล็กรวมเป็นค่ายใหญ่ กระบี่ยันแต่ละเล่มลอยคว้างเหนือผืนทะเลสาบ สูงต่ำแตกต่างกันไป ปลายแหลมกระบี่จ่อลงเบื้องล่าง แผ่รังสีฤทธาแข็งกร้าวชักนำซึ่งกันและกัน ผืนผิวทะเลสาบคล้ายมีอสรพิษนับไม่ถ้วนเลื้อยคลาน สุดท้าย ไม้ท่านนิวกระทำมุทารัตนกุลที ล้อมตึงมังกรเจียวเหลืองที่ไม่เคลื่อนไหวตัวนั้นไว้กับที่ หลังกระทำมุทาแล้ว นางมีสีหน้าผ่อนคลาย ปากเอ่ยพึมพำว่าข้าต้องจับมังกรเจียวตัวนี้ให้ได้ แม้ว่าตั้งค่ายกระบี่ได้อย่างราบรื่น แต่นางไม่ดูเบาศัตรู เคลื่อนฝีเท้าบนผิวทะเลสาบ แขนเรียววาดตวัดบนพื้นผิวน้ำ จากนั้นเอ่ยเสียงเบาว่า ขึ้น มวลน้ำสายหนึ่งคล้ายหู้หยกพุ่งขึ้นจากทะเลสาบ จากนั้น มวลน้ำสายนี้รัดพันมังกรเจียวตัวนั้นครึ่งรอบ ไม่ท่านนิวทองว่า เจินเหรินฮ่องเต้สวรรค์จรดผู้กันเป็นตำรา หู้หยกจากมวลน้ำพลันเปล่งแสงเจิดจ้า รังสีจือเวยพลันบังเกิดไม้ท่านนิวอ้อมไปอยู่ด้านหลังมังกรเจียว นิ้วแตะบนหู้หยกจากมวลน้ำ ทำท่าขุนนางเข้าเฝ้าโอรสสวรรค์ เอ่ยเสียงทุ้มว่า เสนียดชั่วร้ายล่าถอย รังสีมัคคาดำรงยาวนานให้บังเกิดผลโดยพลัน นางยกสองมือขึ้นและฟาดกระหน่ำลงรุนแรง แผ่นหู้ยักษ์เปี่ยมกระแสปราณเข้มข้นพลันปรากฏกลางอากาศฟาดผัวใส่สันหลังมังกรเจียว มังกรเจียวที่นิ่งสนิทดังรูปปั้น พลันเคลื่อนไหว ยกขาหน้าข้างหนึ่งขึ้น กดแผ่วเบาบนผืนทะเลสาบ ค่ายกระบี่ที่ลอยเหนือน้ำสั่นไหวจะร่วงตกลง ค่ายกระบี่จะทลายในไม่ช้า แต่กระบี่ทุกด้ามต่างแบ่งกันต้านทานกำลังของมังกรเจียว จึงไม่เสียหายแม้แต่เล่มเดียว มังกรเจียวที่หันหลังให้ไม้ท่านนิวเผยสีหน้าแปลกประหลาดคล้ายกำลังตรึกตรอง แล้วหันควับมางับหู้หยกจากมวลน้ำจนขาดสะบั้น มังกรเจียวสะบัดหัว หนวดมังกรส่ายไหว จากนั้นถลึงตาโต อ้าปากกว้างคำรามใส่สตรีที่เล็กจ้อยดังมดปลวก ผู้ฝึกปราณสำนักกวนอิมต่างล่าถอยไปตั้งแต่แรกแล้ว เหลือเพียงฐานไถผิงจิง ศิษย์พี่เจ้าสำนักของไม้ท่านนิวและเหมยอิงอี้ที่ยังไม่ขยับเขยื้อน ฐานไถผิงจิ้งมองไปทางยอดเขาแล้วดึงสายตากลับมามองมังกรเจียวตัวนั้นอย่างเวทนา ออกคำสั่งเสียงเรียบว่า อิงอี้ เก็บรังสีเข้ารัตนกลที เหมยอิงอี้พยักหน้า ก็ทำมุทา ดูดรังสีเข้ามาอย่างเชื่องช้า เก็บปราณมังกรไอมังกรกลางทะเลสาบเข้าท้อง มังกรเจียวที่หันหัวไปเผชิญหน้ากับไม้ท่านนิวตรวจจับได้ว่าปราณมังกรถูกฉกฉวยจึงค่อยๆหันหัวมาจ้องผู้ฝึกปราณสองคนบนสะพานเขม็ง ฐานไถผิงจิ้งขมวดคิ้ว กล่าวว่า ไม้ท่านนิวไม่เล่นแล้ว ไม้ท่านนิวหัวเราะคิก ตะโกนว่าทราบแล้วทราบแล้ว ล้วงป้ายหยกสลักมังกรคู่คาบห่าง ก่อนทำหน้าเสียดาย บีบป้ายหยกแตกกระจาย ฐานไถผิงจิ้งมองไปยังริมฝั่งเอ่ยเสียงเรียบว่า สนยา บัญชาอัศนีฉลองชัย บุรุษฝึกปราณหลังจากได้ยินแล้ว ก็เปิดถุงย่ามที่วางใกล้ขาเผยให้เห็นแท่งศิลาชิงสือสลักรูปมังกรหงาย แท่งนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยม หนักไม่ต่ำกว่า100 ชั่ง สี่ข้างและด้านบนด้านล่างต่างเจาะหนึ่งรู สายอัศนีสีแดงและแปรปราบอยู่ภายในรูนั้น บุรุษฝึกปราณยกเทินแท่งศิลาขึ้น ตะเบงเสียงอย่างโมโหและขว้างมันลงทะเลสาบ ฐานไถผิงจิ้งสำทับด้วยอาคมอย่างเป็นขั้นเป็นตอน ฉีหลงจงผนึกแดน ฉีหลงจงบุรุษฝึกปราณอีกคนฉลับไปถึงริมฝั่ง ยอบตัวลงจมสองแขนลงน้ำ เมื่อยกแขนขึ้นพื้นผิวทะเลสาบแข็งตัวอย่างรวดเร็วทันที ไม้ท่านนิวบีบป้ายหยกแตกหมด บนทะเลสาบพลันปรากฏมังกรชือสองตัวที่มีรูปร่างด้อยกว่ามังกรเจียวเหลือง สตรีนามว่าเหมยอิงอี ดูดกลืนปราณมังกรของมังกรเจียวอย่างบ้าคลั่ง แท่งศิลาที่ซุนหยาขว้างออก ไปลอยคว้างเหนือทะเลสาบ อัศนีสวรรค์สายหนึ่งฟาดกระหน่ำลงแท่งศิลา แสงทองสาดส่องสี่ทิศ สายฟ้าแลบแปลบปราบฟ้าลั่นคลืนคลัน แสงทองเป็นเส้นสายแผ่ลามเหนือผืนน้ำ ประหนึ่งข่ายอาคมสีทองเป็นสัญลักษณ์ของมรรคาฟ้า พื้นผิวทะเลสาบบัดนี้แข็งตัวเป็นน้ำแข็ง เย็นจะเยือกไปทั้งทะเลสาบ เหมือนเรื่องมหามงคล รอเพียงลมบูรพา ไม้ท่านนิวที่ไม่ทราบว่าซ่อนของวิเศษไว้กับตัวมากเท่าใด กำลังจะใช้วัตถุสำคัญออก ทันใดนั้นก็เกิดปรากฏการณ์ประหลาด จู่ๆมังกรเจียวตัวนั้นก็หายวับไปโดยไม่มีสาเหตุ ฐานไถผิงจริงเจ้าสำนักกวนอิมก็หายตัวไปจากบนสะพานในชั่วพริบตาเช่นกัน บนยอดเขา เจ้าสำนักกวนอิมมองบัณฑิตวัยกลางคนก็มองชามใหญ่สีขาวตรงหน้า จึงเอ่ยว่า คนแซ่เซี่ยเจ้าอย่าได้คืบจะเอาซอก เซี่ยเฟยอีหรือบัณฑิตแซ่เซี่ยเงยหน้ายิ้มเล็กน้อย ฐานไถผิงจริง อย่าคิดว่าอายุมากแล้วจะวางมาดได้ สตรีทำแบบนี้ไม่น่ารัก ฐานไถผิงจิ้งยิ้มเย็นชา เซี่ยเฟยอีมองดูดายปล่อยให้แผ่นดินล่มสลายครอบครัวพังพินาศ มีตบะไปเสียเปล่า ยังหดหัวหดหาง สุดท้ายแม้แต่ธิดาตนเองก็ไม่กล้ายอมรับ ทำแบบนี้เป็นชายชาตรีแล้วหรือ เซี่ยเฟยอียังคงยิ้มตาหยีเอ่ยเยาว่า สตรีดีแต่ผมยาววิสัยทัศน์สั้น ฐานไถผิงจิ้งสีหน้าอึมครึม เด่นชัดว่าเดือดดาลเข้าจริง แม้สำนักกวนอิมแต่ไรมาไม่สนใจการแข่งแย่งชิงดีในโลกลา รุ่งเรืองตกต่ำเป็นไปตามลิขิตสวรรค์ แต่ปีนั้นคนผู้นี้ประกาศว่า ขอเพียงเขาไม่ออกจากเมืองไทอัน ผู้ฝึกปราณสำนักกวนอิมห้ามข้ามสายน้ำกวางหลิงมาแม้แต่ก้าวเดียว ถือเป็นการกระทำที่ไม่จำเป็นจงใจหาเรื่องสำนักกวนอิม เซี่ยเฟยอีที่มองอายุจริงไม่ออก ไม่มองสีหน้าฐานไถผิงจริง ก็มองชามจุน้ำ มังกรเจียวเหลืองยาวประมาณนิ้วกว่าแหวกว่ายในชาม นอกจากนั้นยังมีมังกรชือสีแดงอีกสองตัวมีความยาวพอๆกัน แดนสู่ไร้ซึ่งมังกรเจียวเพราะล้วนมาอยู่ในชามแล้ว เซี่ยเฟยอียิ้มยิ้มเอ่ยเสียงเบาว่า พวกเราล้วนเป็นคนนอกโลกีที่เคลื่อนไหวไปตามสถานการณ์ รู้ว่าฟ้าดินโคจร ย่อมมีกฎเกณฑ์ของฟ้าดิน เจ้าคิดใช้มังกรเจียวตัวนี้เสริมกระแสปราณให้สีเฟิ่งเหนียนเป่ยเหลียงอ่องแต่ว่าเป็นการทำลายกฎเกณฑ์ ฐานไถผิงจิ้งเอ่ยประชด แล้วเจ้าช่วยเฉินจือเป้าจับมังกรชือมังกรเจียวเข้าแดนสู่ปูทางให้เขา ไม่ทำลายกฎเกณฑ์หรือ เซี่ยเฟยอีสายหน้า รู้แจ้งมรรคาฟ้า เจ้านั้นยังห่างไกลนัก พวกเราแม้ปะซ่อมมรรคาฟ้าเหมือนกัน แต่ข้าเหนื่อยใจ พวกเจ้าผู้ฝึกปราณก็แค่ออกแรง ฐานไถผิงจิ้งอยากยกมุมปาก มองด้วยสายตาเวทนา เหมือนกับที่นางมองมังกรเจียวตัวนั้น เซี่ยเฟยอีกวาดมองสี่ทิศรอบตัว เอ่ยด้วยสีหน้าอ่อนโยน รู้ดีว่าเจ้ามีแผนสำรอง กระบี่เหินของเติ้งไท่เออ ข้าสู้ได้อย่างงูงูปลาปลา แต่ว่าถึงสู้ไม่ได้ก็หนีได้ใช่หรือไม่ ว่าแล้วก็หายวับไป ขณะเดียวกัน จากยอดเขาถึงตอนกลางของแดนสู่ บังเกิดเสียงฟ้าลั่นคลืนคลันยาวต่อเนื่องไม่ขาดสาย เซี่ยเฟยอีหนีไปถึงแดนสู่แล้ว ตอนนี้บนยอดเขาเหลือเพียงฐานไถผิงจิง ข้างกายฐานไถผิงจิ้งพลันปรากฏสองบุรุษ คนหนึ่งรูปลักษณ์ไม่โดดเด่น อีกคนเป็นชายชรามีแขนเดียว ทั้งสองคือเติ้งไทเออและสุยเสียกู นางส่งสายตาเป็นเชิงสอบถาม เติ้งไทเออที่ออกกระบี่เซียนปัตภีอย่างไร้ซุ้มเสียง บัดนี้นวดคาง เอ่ยหยันตนเองว่า คนผู้นี้ใต้ฝ่าเท้าทาน้ำมันหรือ ถึงเพ่นได้อย่างว่องไว ข้าไล่ตามไม่ทัน ฐานไถผิงจิ้งถอนหายใจ นึกเสียดายอยู่บ้าง ถามว่า ต่อไปเจ้าจะไปที่ใด เติ้งไทเออตอบเสียงราบเรียบ ไปพบลูกศิษย์ข้า ถึงอย่างไรก็ไม่ไปเป่ยเหลียงแน่ๆ มีผู้อาวุโสสุยเสียกู่ไปพร้อมพวกท่านก็พอแล้ว สุยเสียกู่ ปลายตามองฐานไถผิงจิ้งสตรีร่างสูงใหญ่ ยิ้มเอ่ยว่า เสี่ยวฐานไถ นับตั้งแต่เห็นเจ้าครั้งแรกในปีนั้น ข้าก็ตามเกี้ยวเจ้ามา80 ปีแล้ว ไม่ให้โอกาสจริงหรือ หากเจ้าตอบตกลง ข้าจะถ่ายทอดความรู้ทั้งหมดให้ไม้ท่านนิว ฐานไถผิงจิ้งไม่แยแสตาแก่หน้าไม่อายผู้นี้แม้แต่น้อย ลงจากยอดเขาไปแล้ว สุยเสียกูได้แต่แยกเขี้ยวยิงฟัน เติ้งไทเออที่อ่อนกว่าทั้งสองหลายรุ่นเอ่ยเยาว่า ผู้อาวุโส เกี้ยวพานสตรีไม่ใช่การฝึกกระบี่เสียหน่อย จะรวบหัวรวบหางแบบนี้ได้ที่ไหน สุยเสียกูถลึงตาใส่ เจ้าก็โสดเหมือนกันไม่ใช่เหรอ พอถึงอายุเท่าข้า ก็โดดเดี่ยวเหี่ยวแห้งเหมือนกัน เติ้งไทเออหัวรอลัน อาศัยคำมงคลของท่าน หลังจากหัวร่อแล้ว เติ้งไทเออก็ถอนหายใจ กล่าวว่า ผู้เฒ่าอูเจ้าสุสานกระบี่สกุลอูก็ไม่ใช่ตะแก่หัวรั้น นับว่าทำเรื่องที่ทำให้ข้าเบิกบานใจ สุยเสียกูพยักหน้า 99 กระบี่จากสุสานกระบี่ ผนวกกับกระบี่ผุพังของข้ารวมเป็น100 กระบี่พอดี ถึงอย่างไรก็เพียงพอให้เป่ยมังกินจนอ่วมแล้ว เติ้งไทเออลังเลไปครู่หนึ่ง เอ่ยว่า หากเป็นไปได้ อาจเพิ่มอีกหนึ่งกระบี่ของข้า แต่ถึงขั้นนั้น สถานการณ์ใหญ่อาจกำหนดมั่นแล้ว มอบฐานกลางหิมะ หรือเติมบุปผาบนผ้าดิ้นก็ยังบอกไม่ได้ สุยเสียกูองอาจห้าวหาญสถานฟ้า หัวเราะเสียงดังพลางเอ่ยว่า ไม่กล่าวถึงอื่นใด ถึงตอนนั้นล้วนเป็นกระบี่ประเสริฐของทั้งจงหยวน กอบกับดาบเปยเหลียง30 หมื่นเล่ม ทัศนียภาพนั้นช่างน่าดูชม